ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของ หนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะ ครับมื้อวันจันทร์นะครับเนาะวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกหก กับลาวพัฒนาออกเนาะพี่น้องเนาะ เก้าหกห้า ห้าศูนย์แปด ครับส่วนเลขล่างก็ออก ห้าห้าเนาะครับเนาะ ครับของหนุ่มสวนยางงวดที่ผ่านมากะเขาตะเลขวิ่งนะพี่น้องเนาะ นี่ครับวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดพยสองห้าหกหกลาวพัฒนาหนุ่มสวนยาง บนล่างวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่ง เน้นที่ศูนย์นะครับเนาะ ศูนย์ก็ไม่ดีพี่น้องแต่ว่าจับคู่บทถึกเนาะครับ สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ ครับเลขผลออกศูนย์แปด นะครับ เอามือนี้พอเตรียมผ้ามาตามต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับกับหนุ่มสวนยางนะครับ วันพุธที่ยี่สิบเก้า ครับสัตว์ปะครับ ครับ ลาวพัฒนาหนุ่มสวนยาง ครับวิ่งลูดบนล่างวิ่งลูด หนึ่งกับสองนะครับ ครับแต่ว่างวดนี้ หนุ่มสวนยางเพิ่นบ่ได้เน้นให้นะครับได้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าจับคู่เน้นให้อยู่ ครับเนาะครับจับคู่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด นี่คือหลักหนึ่งนะครับ ครับส่วนหลักสอง สองหก สองเจ็ด สองแปดนะครับ หกหางคือเก่านะครับเนาะ หกหางเหมือนเดิม ครับแต่ว่าส่วนตัวเน้นนะครับเนาะ หนุ่มสวนยางเน้นที่ หนึ่งแปด สองแปดนะครับ แสดงว่าเน้นที่แปดเนาะครับเนาะ ครับ แต่ว่าส่วนตัวที่เพิ่นบ่เน้นให้เฮามักเฮาก็เอานำเด้อครับเด้อ ครับและที่สำคัญเฮาก็ อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ เอาวันพุธกะมื้อนี้เนาะครับเนาะวันพุธที่ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก กับลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางนะครับ บนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับสอง ครับจับคู่ก็มีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สองหกสองเจ็ดสองแปดเน้นหนึ่งแปดสองแปดนะครับเนาะ ครับเอาวันนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เขาปังๆเด้อหนุ่มสวนยาง แต่ว่าเลขวิ่งเลขรูดก็เข้ามาดีตลอดเนาะครับเนาะแต่ว่าจับคู่ จับคู่บ่ถือ นะครับกับหนุ่มสวนยาง นะครับงวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจเด้พี่น้องคุยกันแล้ว งวดนี้มั่นใจอยู่วันพุธว่าซั่น นะครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอให้เขาปังๆ ครับ เอฟ ซี จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วเด้อครับเด้อคันมักกันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแต้มนำ นะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ครับทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง นะครับเนาะ ครับที่สำคัญก็คือโชคลาภเนาะครับเนาะ เอาพ่อแต้มขอให้โชคๆมันๆให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเด้อ ที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม